ผลงานของทีมชาติญี่ปุ่นในรอบแรกต้องบอกว่าฟอร์มโหดมากครับ ยิงไปถึง เจ็ด ลูกนะฮะ เทียบเท่ากับเจ้าภาพฝรั่งเศสเลยนะครับ แต่พวกเขาทำได้ดีกว่า เพราะว่าขุมกำลังของพวกทัพซามูไรบลูนั้นใช้ ยู ยี่สิบสาม ทั้งหมดนะฮะไม่มีใครอายุเกินนะครับ โดยมาโอะโฮโซยะนะครับ ดาวรุ่งตัวเก่งจากคาซิวะเรโซนะครับ ที่เคยติดทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ นะไปลุยศึกเอเชียนคัพมาแล้วตัวนี้ครับจำได้ไหมฮะ ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ ร่วมกับเรียวทาโร่อารากิจาก เอฟ ซี โตเกียวครับ ขณะที่ริฮิโตะยามาโมโตะนะครับกองกลางที่ยิงได้สองลูกในเกมแรกนะครับ ก็ถูกส่งลงสนามเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าอันนี้แทบไม่มีพิษสงอะไรนะครับทำอะไรสเปนแทบไม่ได้เลยครับส่วนสเปนครับแชมป์ยุโรปนะครับ ถึงว่าจะไม่ใช่ชุดใหญ่ที่คว้าแชมป์ยุโรปนะครับ แต่ว่าชุดยูยี่สิบสามพวกเขานั้นน่ากลัวทีเดียวนะครับ แล้วก็ต่อยอดไปถึงชุดใหญ่ได้ครับนำทัพมาโดยสโมสรใหญ่ทั้งหมดครับ จากบาร์เซโลนาจากมาดริดจากแมนซิตี้เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มใส่ญี่ปุ่นเลยครับ เรียกได้ว่าสเปนใช้แข้งอายุเกินทั้งหมดนะครับนำมาโดยควนมิราด้านะครับแบ็กซ้ายอาเบลลุยส์หน้าเป้าแล้วก็ตัวจริงนะครับ คู่กับเซคิโอโกเมสอดีตตัวริมเส้นของแมนซิตี้นะครับพอจัดหนักจัดเต็มชุดใหญ่ใส่ญี่ปุ่น นะกะ โค่นซามูไรบลูให้ได้ครับ ญี่ปุ่นนะครับ เหมือนตอนแรกเหมือนจะสู้สเปนได้ครับ เหมือนกับว่าเล่นอย่างสูสีนะครับ แต่เล่นไปเล่นมาปรากฏว่าญี่ปุ่นเล่นบอลหน้าเดียวครับ วิ่งบีบไล่อย่างเดียวนะครับ หาบอลไม่เจอเลยโดยสเปนโยกหลอกดึงหลอกซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวานะครับ เพสยังไงก็เอาไม่อยู่ครับจนตัวเองนั้นหมดแรงหมดแรงเอง หมดแรงลงไปเรื่อยๆนะครับสเปนนั้นเหมือนกับว่ามาทาดอร์นะครับล่อหลอกล่อวัวกระทิงให้วิ่งไปวิ่งมา จนหมดแรงเองครับสเปนก็ได้จังหวะฉวยโอกาสได้ดีซัดยิงเป็นประตู หนึ่งศูนย์ นะครับ จากนั้นก็สกอร์ก็ไหลมานะเป็น สองศูนย์ สามศูนย์ นะครับ แล้วญี่ปุ่นมีโอกาสได้ประตูตีเสมอนะครับ แต่ถูก วี อาร์ ริบไป สเปนนั้นโคตรแข็งแกร่งเลยครับ เล่นฟุตบอลได้อย่างชาญฉลาดนะครับ มีหัวคิดสร้างสรรค์มีไอเดียในการเข้าทำแบบหลากหลายมากกว่าญี่ปุ่นนะครับ ส่วนญี่ปุ่นนั้นเล่นบอลหน้าเดียวคือวิ่งไล่วิ่งเพสวิ่งบีบนะครับ หวังจะเอาคู่แข่งให้อยู่แต่ไม่อยู่ฮะสเปนโคตรโคตรบอลเลยผมบอกให้นะครับ ถ้าเล่นกับเอเชียญี่ปุ่นนะกินทุกทีมแน่นอน แล้วเขาก็เป็นแชมป์เอเชียในปีล่าสุดนะฮะที่ไทยเราตกรอบแรกครับจำได้ไหมครับสเปนสมควรที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศครับ เอาชนะญี่ปุ่นไปแบบสามประตูต่อศูนย์นะครับ คอมเมนต์แฟนบอลบอกว่าสเปนถ้าขาดเฟอร์มินไปไม่รอดแต่นัดนี้เล่นดี จอมยิงไกลบาซ่าท่านต่อมาบอกว่าเห็นมาหลายกีฬาแล้วแต่หัวใจซามูไรสุดจริงท่านต่อมาบอกว่าเฟอร์มินเล่นงี้กูไม่เข้าใจว่าบาซ่าจะไปยื่นซื้อ โอโม่ทำเพื่ออะไรกลางรับก็ขาดปีกซ้ายก็ขาดกองกลางดีๆก็ ล้นทีมอยู่แล้ว ท่านต่อมาบอกพี่ใหญ่ฝั่งตะวันออกโดนกระทิงฝั่งตะวันตกขยำสเละท่านต่อมาบอกว่าทำได้ดีแล้วนักรบซามูไรบลูท่านต่อมาว่าเฟอร์มินโลเปสเอาเรื่องตัวสำรองชุดแชมป์ยูโรสู่ตัวจริงในโอลิมปิกท่านต่อมาบอกว่าเป็นลูกล้ำหน้าที่อุบาทมากท่านต่อมาบอกว่าสเปนคมกว่าแต่ลูกเกมญี่ปุ่นไม่แพ้ครับท่านต่อมาบอกว่าพี่ใหญ่เอเชียสู้เต็มที่แล้วสเปนมาดีจริงๆท่านต่อมาบอกว่าไม่รู้สิเหมือนกรรมการเข้าข้างสเปนข้างเดียวเลยท่านต่อมาบอกว่าพี่ใหญ่เอเชียสู้ได้ดีครับสุดยอด ท่านต่อมาบอกญี่ปุ่นดูดีทรงเยี่ยมแพ้สามดอกแต่ทรงบอลดีมากๆท่านต่อมาบอกว่ามาเลเซียส่งเข้าประกวดฟาร์มินโลเปสซ้ายหายขวาหายอย่างคมท่านต่อมาบอกว่าไม่มียามานก็มีฟาร์มินโหดเกินสเปนยุคนี้ท่านต่อมาบอกว่าญี่ปุ่นไม่มีโชคน่าเสียดายท่านต่อมาบอกว่าเคยชนะสเปนจนพาให้สเปนตกรอบมาคราวนี้สเปนแก้แค้นชุดใหญ่เลยนะท่านต่อมาบอกว่าสเปนหวานเจี๊ยบท่านต่อมาบอกว่า ทีมดักพวกบอลไม่ล้ำคือมันล้ำเว้ยในเกมเต็มขาตีเส้นให้ดูอยู่ เขาแค่ไม่ได้เอาไฮไลท์มาตีเส้นให้ลงเฮ้อท่านต่อมาบอกว่าญี่ปุ่นสุดจริงๆนี่ขนาดอยู่ที่สามในขนาดนี้ท่านต่อมาบอกว่าเยี่ยมท่านต่อมาชมเฟร์มินโลเปสยิงนอกกรอบดีจัดเท้าเท้าหนักด้วยท่านต่อมาบอกว่าเหรียญทองโอลิมปิกอีกสเปนเอาอีกเอาอีกท่านต่อมาว่าสเปนยอดทีมท่านต่อมาว่า เซอร์มินกดสวยๆสองลูกเลยท่านต่อมาบอกว่าเสียใจญี่ปุ่นสู้ๆท่านต่อมาบอกว่าญี่ปุ่นสุดๆท่านต่อมาบอกเศร้านะญี่ปุ่นตกรอบท่านต่อมาบอกญี่ปุ่นเล่นดีกว่าอีกนะโดยรวมขาดแค่จังหวะจบถ้ามีกองหน้าระดับโลกมานะถึงแชมป์ท่านต่อมาว่าเท้าล้ำหน้าเสียดายท่านต่อมาว่ามันท่านต่อมาบอกสมกับเป็นแชมป์ยูโรมากท่านต่อมาบอกว่าไม่ใช่วันของญี่ปุ่นจริงๆเอาละครับเราไปดูคู่ต่อไปครับ คู่ต่อมาครับผมยกให้เป็นคู่เดือดในรอบแปดทีมสุดท้ายเลยครับคืออาร์เจนตินาพบกับฝรั่งเศสเจ้าภาพนะฮะ ซึ่งคู่นี้เนี่ยอาร์เจนตินาเนี่ยครับเคยทำแสบไว้กับฝรั่งเศสในฟุตบอลโลกที่ผ่านมาครับและอาร์เจนตินาก็เอาชนะฝรั่งเศสไปนะครับคว้าแชมป์โลกในที่สุดนะครับนำโดยเนลเมสซี่นะครับนัดนี้ฝรั่งเศสเจ้าภาพครับไม่ยอมครับนะถือว่า ต้องแก้แค้นให้ได้ต้องเอาคืนนะฮะ เสร็จก็ทำได้จริงๆครับเมื่อได้ประตูชัยในนาทีที่ห้าจากจังหวะเตะมุมของไมเคิลโอลิเซ่นะครับเปิดมาให้กับชองฟิเป้มาเตต้ามงเข้าไปครับทำให้ลูกทีมของเจอรี่อองลีครับเอาชนะลูกทีมของฮาเวียร์มาสเคราโนไปนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งเฮดโค้ชของทั้งสองทีมนะครับเคยเป็นคู่แข่งกันมาก่อนครับโอ้โหเกมนี้ถือว่าสุดมันจริงครับเท่านั้นยังไม่พอครับจบเกมได้มีเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายครับ ทั้งนักเตะทั้งสตาฟโค้ชของทั้งสองทีมครับเข้ามาประจันหน้าครับเกือบจะมีเรื่องวิวาทกันแล้วครับนะชุลมุนชุลเกวุ่นวายไปหมดครับเพราะว่านักเตะเจนีน่าครับ ได้ทำการนะล้อเลียนนักเตะผิวสีของฝรั่งเศสครับว่า you the monkey you monkey guy you face monkey อะไรอย่างนี้ต่างๆนานาครับแต่ว่าไอ้หน้าลิงบ้างไอ้ไอ้โน่นไอ้นี่บ้างครับทำให้เกิดอารมณ์ขึ้นไม่พอใจทั้งสองทีมครับไม่ว่าเจนีน่าจะ ตกรอบไปแล้วนะครับแต่ฝรั่งเศสเจ้าภาพครับเขาก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันครับเพราะว่า ฝรั่งเศสเมื่อก่อนนี้นะครับไม่ค่อยใช้นักเตะผิวสีครับส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะผิวขาวนะครับเช่นในยุคของมิเชลพาตินี่ก็ดีครับมาถึงยุคชองเปียปาแปงมาถึงยุคเอ เอริกคันโตนาครับ แล้วก็มาถึงยุคโรแบร์ตปิแรสกับซินดีนซีดานนะครับ ผิวผิวสีนั้นไม่ค่อยมีครับมาในยุคหลังๆนี่เองครับ เช่นเทอรี่อองรีนะครับ แล้วก็ เอ็มบัปเป้อะไรพวกนี้นะครับอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งนั้นเนี่ยเปิดมาแวบแรกเนี่ยผมนึกว่าฝรั่งเศสเนี่ยเป็นทีมชาติไทยสิครับโอ้โหใส่ชุดสีน้ำเงินนะครับ แต่ว่าความเร็วนั้นเร็วกว่าทีมชาติไทยมากครับ เร็วกว่าทีมชาติไทยเยอะเลยครับ ผมนึกว่าเฮ้ยทีมชาติไทย speed เก้าเหรอเฮ้ยทำไมทีมชาติไทยเราเป็นอย่างนี้นั่นอย่างนี้โอ้โหฝันไปครับฝันไปนะฮะก็ยินดีกับทีมชาติฝรั่งเศสด้วยครับ ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในที่สุดครับมาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันหน่อยครับท่านแรกบอกว่าล้างแค้นอาเจนในบ้านด้วยแต่เทียบกับบอลโลกแล้วก็ยังเจ็บใจอยู่ดี ท่านต่อมาว่าอองรีวางหมากได้สุดยอดโค้ชสุดยอดกองหน้าโค้ชสุดยอดกองกลางตัวรับ ท่านต่อมาบอกอาเจนแค่จบไม่ดีเอง แต่ก็เชื่อว่าชุดนี้ต่อไปน่ากลัว ท่านต่อมาบอกว่าลูกมงให้หกการแต่งกายเต็มสิบไม่หัก แอดมาเตต้า ท่านต่อมาบอกว่าลูกมงมาเตต้าโหดจริงๆเต็มสิบให้พัน โคตรแรงอาร์เจนตินายิงนี้สมควรแล้วไม่เข้ารอบ ยิงไม่ต้องกรอบกันเลย โอกาสลุ้น โคตรเยอะ ท่านต่อมาว่าเกมเจอกับโมร็อกโกกรรมการทดให้ตั้ง สิบห้า นาที ก็ยังตีเสมอเขาไม่ได้ เกมนี้กรรมการทดช่วยอีกตั้ง สิบ นาที แถมเลยเวลาทดอีกหนึ่งนาทีก็ยังตีเสมอเขาไม่ได้ อาร์เจนตินาสมควรแพ้แล้ว จริงๆ โทษใครไม่ได้นอกจากโทษตัวเอง ท่านต่อมาบอกอาร์เจนไล่ยิงถล่มฝรั่งเศสไม่ยั้งและแพ้ไปอย่างสุดมันศูนย์หนึ่ง ท่านต่อมาว่าชอบคนพากย์บอลครับ ท่านต่อมาว่าผู้เล่นอาร์เจนเป็นชาวประมงและนายพรานมากยิงนกตกปลา ท่านต่อมาว่าอาร์เจนตินายิงประตูที่ดาวอังคารถ้ามีนกกระบินผ่านคงจะร่วงทั้งฝูง ท่านต่อมาว่าสะใจโว้ย ท่านต่อมาว่าไม่มีใครเจ็บ ไม่มีใครจบ อยู่ที่จังหวะโอกาสความเด็ดขาดก็แค่เกมหนึ่งที่ต่อสู้กันเพื่อชัยชนะแค่นั้นเอง ท่านต่อมาว่าปีนี้จะเป็นปีทองของสเปนอีก ได้ทั้งยูโรและโอลิมปิก ท่านต่อมาว่าเบอร์ สิบสี่ ฝรั่งเศสอย่างเด็ด ส่วนผลอีก สองคู่นะครับ โมร็อกโกถล่มสหรัฐอเมริกาไป สี่ประตูต่อศูนย์ และอียิปต์ชนะจุดโทษปารากวัย ห้าประตูต่อสี่ หลังจากในเวลาเสมอกัน หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับทำให้รอบรองชนะเลิศนะครับ โมร็อกโกจะเข้าไปเจอกับสเปน ในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้ครับ และฝรั่งเศสพบกับอียิปต์เล่นกันในวันที่ หก สิงหาคมนี้นะครับ เอาละถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับช่องตี๋ปั้นเพจครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ